มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ทำนายผล
The crowd is on their feet
แมตช์การปล้ำนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน
for the Empress
2 แมตช์นะฮะ
of tomorrow.
ซึ่งเป็นการทำนายผลรอบชิงชนะเลิศครับ
Charismatic, cunning, and commanding.
Queen of the Ring แล้วก็ King of the Ring นะฮะ
A superstar in every sense of the word.
ก็เช่นเคยครับสำหรับการทำนายผลผมรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายและก็ผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ แมตช์แรกนะครับเรามาเริ่มกันที่รอบชิงชนะเลิศของ Queen of the Ring นะครับ การเจอกันระหว่าง Asuka
It always seems the higher the stakes, the more powerful the Empress becomes.
แล้วก็ Jade Cargill ครับ มา อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของ Road to Night of Champion นะฮะ
Asuka is always on point. She can shut your lights out in the blink of an eye,
แล้วก็แมตช์ จริงก็ไปลุ้น ก็ได้นะฮะใน Night of Champion 2025 ครับ
and you've always got to be wary.
ณวันที่บันทึกคลิปนะฮะ ก็มีข่าวลือออกมาว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานที่จัดงานหรือเปล่านะครับ ด้วยสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
Hold on to your seats.
สำหรับแมตช์นี้นะครับเอาตรงๆนะ
A storm is indeed coming.
ผม เชียร์อาซึกะมากกว่าเจดคากิลนะครับเพราะว่า
Jade Cargill's about to wreck shop in
ถ้าอาซึกะชนะปุ๊บเนี่ยก็จะได้สิทธิ์
WWE.
ชิงแชมป์โลกหญิงนะครับใน Summer Slam นะ ซึ่งเป้าหมายของอาซึกะก็น่าจะเป็นอิโยสกายครับ เราก็จะได้บิ๊กแมตช์ระดับ 5 ดาวมาไม่ยากเลยนะฮะ แต่ถ้าฝั่งเจดคากิลชนะก็จะไปเจอกับทิฟฟานี่สตาร์ตันครับ ใน Summer Slam เช่นเดียวกัน
Standing at nearly 6 feet tall, Cargill comes from a college basketball background.
ซึ่งถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมอยากดูแมตช์
And now Jade is dunking on and dominating the competition in the ring.
อาซึ กะปะทะอิโยสกายมากกว่า นะฮะ แต่ก่อนจะไปลุ้นผู้ชนะ Queen of the Ring ก็ต้องไปลุ้นกันก่อนนะฮะว่า
Fast-paced, hard-hitting action in store
Night of Champion จะได้จัดที่ซาอุหรือเปล่านะ
against Asuka. She will keep up or set the pace.
ครับ
It's a storm the likes of which
มา เริ่มปล้ำครับกรรมการสั่น
WWE has never experienced before.
ระฆังแล้ว
It's Jade Cargill
เข้ามาปะกันครับเชนเวส
ready to get things going in this one.
ลิง เพื่อนๆเชียร์ใครสามารถคอมเมนต์
Unparalleled power. That's the name of the game for Jade Cargill.
บอกกัน เข้ามาได้นะฮะ เชียร์อาซึกะ
The intimidation factor is already there just from the moment you get your eyes on her.
ไหมหรือว่าเชียร์เจดคากิล ครับ ทั้งคู่ ก็
But then it's a whole other game once she physically imposes her will on you.
ดันด้นผ่านเข้ารอบกันมานะ ฮะ อาซึกะ ดันเจด บ้างครับนี่ โชว์ความแข็ง
Yeah, Byron, and it's a game Jade
แรงกับ สายพละ กำลังอย่างเจดครับ
loves to play. And standing across the ring, ready to attack, is the Empress of Tomorrow.
ติดมุม กรรมการมา แยกอาซึกะ ต่อยฮะแล้วก็ เตะซ้ำ
You can see that Asuka is finalizing her assault plan
เอามาแขวนฮะ จับ เจดคากิลแขวนอยู่กับมุม
and is just waiting to strike.
แล้วก็เหยียบ คอครับเหยียบ
Asuka's dominance over the women's division has been otherworldly.
โอ้ยเจดห้อยตองแต่ง
No one enjoys standing over a fallen opponent quite like the Empress.
เจด จะหลบได้เจอเชนเวสลิงอีกรอบฮะ อาซึกะวิ่งเข้าไปก็เชนเว
Able to slide out of the hold.
สลิงต่อนะแล้วก็รวบครับ รวบ ทำอะไรครับพี่
Taking the reins and applying the chin lock.
เจด พยายามดิ้นหลุดบิดมาล็อกคออาซึกะบ้างครับ เป็นฝ่ายเจด พลิกคืนได้นะฮะ โอเคล็อกคอล็อกครับงัด อาซึกะบอกโอ้ย เจหายใจไม่ออก ล็อกต่อฮะ เจดคากิวเขาสายกำลังอยู่แล้วครับเข่ากระแทกแล้วก็ทิ้งเข่า
Driving the knee into the back. Measured knee drop.
เต็ม หน้า เลยเอากดเลยครับกดดื้อๆ
Going for a quick cover.
1 2 ยังครับ
A little slow to get her shoulder up. And she really took her time getting out of that one.
ได้แค่ 2 Asuka สู้ได้ไหม แหม่ในแมตช์ทำนายรอบ semi-final นะครับ
Insulting.
เจดคากิล นี่เล่นงานล็อกแซนเปเรส
I don't know if there's any ounce of professionalism in an attack like that.
เละเลยฮะ สู้ไม่ได้เลย
She's got to feel her opponent staring daggers at her here.
เจด เรียกลุกครับ สปริงเชือกขวางลำตัวว่าแล้ว
What an incredible display of athletics from the Colossus.
ไง แม่ ขนาด Asuka ยืนรออยู่ยังวืดเลยฮะ Asuka เหวี่ยงเจดอัด turnbuckle แล้วก็เข้าไป dropkick
Running drop kick in the corner. Nowhere to go.
ออกมาจะตบไม่ได้ฮะเจอ
Hey, Corey, what's the play here?
เจดสวน
How do you contend with a powerhouse like Jade Cargill?
เจดก็ ลากไปไม่ยอมครับ Asuka ไม่ยอมให้ลาก
Well, obviously, Cole, I wouldn't suggest getting into a test of strength against Jade, but it's possible to outpace her in the ring.
ศอกกระแทก แล้วก็ไปไหนอ่ะ เจวิ่งไปไหนอ่ะโอ้โหวิ่งไปแล้วก็
A more chaotic and batten down the hatches.
มึนครับไม่รู้ว่า จะทำอะไรดีเจอสวน
These two are ready.
มาแลกหมัดกันดีกว่า
And Asuka gets stopped in her tracks.
เจดสวน ครับ Asuka ตบ
Looks like a hockey fight's just broken out.
เจดก็ตบหน้าคืน Asuka ตบคืนฮะ
This is a war of attrition with neither superstar wanting to be the one who surrenders.
เอาเจดต่อยไม่โดน เฮ้ยอะไรวะน่ะ เอาไง เอาหลุดครับเจดเหวี่ยง Asuka เข้าเชือกจะ bury ไม่ได้เจอศอก
Asuka retaliates.
Asuka วิ่งเข้าไปเข้าเชือกเหมือนกันจะขวางลำตัว เจอเจดจับฟาดครับ
Laid out with a power slam.
จังหวะเขาเร็วนะคู่นี้ พากไม่ทันกันเลยทีเดียวเหวี่ยง Asuka เข้าเชือกครับแล้วก็เอ้าจะใส่ signature เลยเหรอเจอ Asuka เตะครับ
Boom!
เตะ
Kick after kick.
แล้วก็หมุน เตะเต็มหน้า
Stunning kicks by the cover.
เลย
She's going for it.
โอ้อาสึกะหลบได้นะฮะไม่รู้ว่าหลบได้หรือว่าเจดทำไม่โดน
She was close to the end there.
กันแน่ กดได้แค่2ครับ
Somehow, some way.
เจดยังไม่ยอมนะ แล้วก็ Asuka ลากไปฮะ ลากเจดคากิลมา ขยับมานิดหน่อยครับเจดลุกมาเจอกระทืบ แล้วก็ เล่นงานต่อฮะ กระทืบมือครับโดย Asuka
Oh no, trapping the arm.
กระทืบ
A vicious stomp to the hand.
ทำลายต่อครับ Asuka ก็ลากอยู่นั่นนะ
That was a showing of control and aggression, something they'll want to keep up.
จะลากให้ได้ฮะ ลากเจดมาเจดก็พยายามลุก Asuka จับบิด wrist lock ครับเป็น back hammerlock แล้วก็ ใส่ Asuka ล็อกเลย
Asuka looking to put this one away. The Asuka lock.
โอ้โหเอาเลย ครับ
The Asuka lock.
ถ้าไม่ตาย
Uh-oh. This is the worst spot.
Asuka ล็อกคอเจดเจดยอมไหม
She releases her own submission.
ยังฮะ
And I have to question as to why she would do that.
Asuka ขี้ เกียจทำต่อครับ
This looks like she's setting the foundation for a masterfully laid trap.
แล้วก็ไป ขึ้นเชือก กระโดดทุบ ไม่โดนครับเจดทุบคืน
Oh, brutal miscalculation.
เจดลาก Asuka มาเหวี่ยง อัด turnbuckle ครับวิ่งไปปั๊มผิด
She gets past into the corner. She gets around the attack.
Asuka รวบบ้างครับแล้วก็ German suplex
German suplex released.
เล่นงานเจดคากิลเจดคากิล reverse ครับ เหวี่ยงขาอาสึกะไป
A quick reversal from her. She's getting fired up, ready to show her opponent what she's got.
แล้วก็ ชาร์จถ้าไม่ตาย ครับ รอเจเด็ดเลย เปล่า เจเด็ดไหมเรียกลุกครับเตรียม
Jade Cargill daring her opponent to get up.
ตัว ปิดบัญชีฮะ
Not wanting to waste any more time, making it look easy with Jaded.
เจด คากิลจับอาสึกะแขวนแล้วก็ เจเด็ดเรียบร้อยครับ
What Jade end this?
พลิกศพ กดฮะ
Follows up, shoulders down.
1 2 ยังครับ Asuka ยังทนได้
Two, and a kick out. No one saw that coming. You can never underestimate the will of Asuka.
กลิ้งลงเลยเจดตามครับ แม่อาสึกะน่าจะไม่ยอมง่ายๆนะ
The desire of the Empress
กระทืบซ้ำอีก
in full display with that kick out.
แล้วก็ เจอถีบ คืนครับ
And now it's reload time.
โดยอาสึกะ กระทืบ
Time to find another Moment to pull off that one more time.
แล้วก็เอา แขนเจดมา กระทืบมืออีกรอบครับกระทืบ
Oh, stop right to the hand.
นี่ Asuka มาในร่างใหม่นะฮะ ไป เวียงเจด
And now she delivers her back into the ring.
คากิลกลับขึ้นไป
Heading for the top rope, looking for something big here.
แล้วก็ ขึ้นเชือกตาม ครับ ร่างนี้ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ที่
Oh, boy.
Creator Community นะ
I think the crowd knows what's coming.
ฮะ มาอาสึกะก็ dropkick ครับ
Soaring. What a missile drop kick. Woo!
ถีบเล่นงานเจดคากิลแล้วก็พลิกศพมา เอาพลิกไปพลิกมาฮะตะแคงหน้าเจดกระทืบซ้ำ
Dangerous stomp.
แล้วก็เตรียมตัวครับ armbar เลยนี่
Trying armbar.
ล็อกครับ คีบคอล็อกแขน
This has got to be excruciating for their opponent.
เป็น armbar นะฮะอาสึกะนี่ถนัด submission ครับ
Triangle submission, a lot of trouble here.
แต่เจดนี่สาย พละกำลังจับยกขึ้นมาทุ่ม
Oh, look at this. Look at this power. Look at the strength.
ทุ่มแบบเบาๆ นะ
Great way to escape.
พอให้อาสึกะหลุดไปฮะ เจดคากิลจับยกขึ้น suplex ครับ
Dropped with a suplex.
ทำอะไรต่อเจดเจดกระทืบฮะ พลิกอาสึกะ แล้วก็รวบครับเล่นงานต่อจับ
Deadlift
sit down powerbomb
and a sit-out powerbomb.
นี่เข็ดไหมอาเจเจดบอก
Thunderous impact.
ลุกขึ้นมาเจ๊
Stirring up, but she has no idea what's about to come her way.
สู้ หน่อยดิ แหมเรียกลุกครับ เรียกลุกแล้วก็ลากคอไปอาสึกะไม่ยอมฮะ ศอกกระแทก
Caught with that sharp elbow.
เจดคากิล ทำอะไรต่ออาสึกะอาสึกะบิดแขนมา
Asuka, uh-oh, Asuka found her positioning.
แล้วก็อา สึกะล็อกอีกหนึ่งรอบ ครับ
It's cinched in.
รอบนี้อยู่กลางเวทีเลย
Legs are grapevine, Asuka lock applied.
จะดิ้นหลุดไหมกรรมการถามเจดยอมไหม
Let's go over submission hold.
เจด เอาเจดยังไม่ทันยอม ฮะอาสึกะบอกขี้เกียจ
Not sure what she's got planned here.
ละ เปลี่ยนใจครับ เอาเจดกลิ้งลงแล้วก็กลับมาอาสึกะต่อยแล้วก็ dropkick ร่วงไปอีกรอบ
Drop kick hits hard, lands harder.
ครับ กรรมการนับหนึ่งนะอา สึกะตาม
This one's heading to the outside.
มาลากคอเจดขึ้นมาเล่นงานต่อฮะเหวี่ยงเจอ reverse ครับเอาจะขึ้นเวทีไม่ได้ฮะเจดขึ้นไปก่อน
Back in the ring.
เอาแล้วก็อะไรวะเนี่ยลอดไปลอดมา เฮ้ย งงอะไรกัน
Nightmare takedown.
แหม บิดมาแล้วก็หมุนเตะครับ
What a roundhouse kick.
โดยอาสึกะ อาสึกะลากคอเจดคากิลขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วก็ดีดครับ แล้วก็
Asuka
running hip attack โอ้โหเต็มๆเลย
setting up. Running hip attack.
บั้นท้ายมรณะครับ เฮ้ยอะไรล่ะเจ๊
A reversal.
ใส่ signature แล้วยืนงงเลย
Well scouted.
เจดเหวี่ยงเข้าไปแล้วก็จับจะ
Cinching in a waist lock, but
รวบไม่ได้ฮะอาสึกะต่อย
right hands manages to fight out with a series of punches.
ต่อย ต่อยแล้วก็วิ่งเข้าไปชนอะไรล่ะ เฮ้ยอาสึกะเหมือน จะอ่องๆนะเนี่ย
Adrenaline pumping. Here she goes. Top rope.
เหมือนเบอร์อะไรหรือเปล่าอาเจกระโดดขวางลำ
Up high.
ตัวครับ
Body from the top.
แล้วก็ทำอะไร ต่อ
Somehow, these superstars
เฮ้ยอาเจ
just keep upping the ante.
เรียกลุกครับแม่
Yeah, no one is backing down now.
งงเป็น พักๆครับ
Not after everything they've been through.
อาสึกะเรียกเจดลุก ลุกมาทำอะไรล่ะ ลุกมาทำอะไร เฮ้ยอาสึกะ วิ่งขึ้นเชือกแล้วก็ dropkick ครับ
Oh, man.
กว่าจะนึกออกนะ ทำอะไรต่อครับ Asuka บิดเป็น armbar เป็น back armlock แล้วก็ดึงแขนนะ
Is their opponent
ล็อก armbar เลย
The arm is cinched in tight, right where there's the tap.
นี่ล็อกล็อกเจดยอมไหม ยอมไหมฮะยอมครับ โอ้โห Asuka ชนะเลย อ่ะการทำนายผลของเราเป็น Asuka นะครับ ได้ตำแหน่ง Queen of the Ring นะ แหมของจริงเราก็ไปลุ้นกันใน Night of Champion 2025 นะฮะ โอเค ไปลุยกับคู่ต่อไปเลยนะครับ รอบชิงชนะเลิศตำแหน่ง King of the Ring นะฮะ การเจอกันระหว่าง The Viper ครับ Randy Orton ปะทะกับ The American Nightmare Cody Rhodes นะฮะ
Simply one of the best to ever do it.
คู่นี้เขาก็เป็นฝ่ายธรรมะด้วยกันทั้งคู่นะครับสองพระเอกแห่งยุคมาเจอกันในรอบชิง King of the Ring ปีนี้ฮะ โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ผมตั้งตารอในรองจากคู่พี่พังนะครับ แต่ยังไงแมตช์ชิงแชมป์พังเจอซีน่ามันก็เป็นแมตช์ที่ผม ยกให้เป็นที่หนึ่งใน Night of Champion นะฮะที่ผมอยาก ดูมากที่สุดนะ
Think about the journey this man has had,
และดูเหมือนว่า Night of Champion ปีนี้จะมีแมตช์การปล้ำ
from the blue chip legacy prospect to the legend killer
เยอะพอสมควรนะเท่าที่ประกาศออกมาถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะมี
to eventually world champion.
7 คู่ด้วยกันนะครับ
Well, what about all the allies and enemies that Randy Orton has made along the way?
มีชิงแชมป์ 3 เส้น นะ แชมป์ US
And he's beaten just about all of them,
แชมป์ Undisputed แล้วก็แชมป์อินเตอร์ นะครับ
allies included. The Viper has consumed everything in his path.
คู่นี้เพื่อนๆเชียร์ใคร สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามา ได้นะฮะ
Randy Orton may just be the greatest
จะเชียร์ ให้ออตันชนะ
of all time.
หรือว่าจะเชียร์ Cody Rhodes ครับสองคนนี้นะฮะเป็นตัวแทนจากฝั่ง Smackdown ทั้งคู่นะ ไม่ว่าจะเป็นออตันหรือโคดี้ถ้าชนะก็มีโอกาสที่จะใช้สิทธินั้นนะครับ ไปชิงแชมป์ Undisputed กับจอห์นซีนาหรือว่า
The American Nightmare is here, and the
CM Punk นะฮะ ถ้าใครเดินถือแชมป์ออกจาก
WWE Universe
Night of Champion
is euphoric.
ก็จะไปเจอกับผู้ชนะ
But Cody has his emotions in check, and he knows exactly what he needs to do.
King of the Ring ใน SummerSlam นะ ครับ แหมเส้นกุนเตอร์ก็ว่างเลย แต่ก็ไม่แน่นะฮะ ออตันอาจจะเปลี่ยนใจไปใช้สิทธิ์กับกุนเตอร์ก็ได้ ไม่รู้ครับ แต่ว่า คู่นี้นี่
Cody Rhodes, a man who does not retreat in the face of adversity.
น่าสนใจทั้งคู่ นะฮะ ถ้าโคดี้ชนะ
This is a man who reached new levels as a main eventer and champion, and who knows the sacrifice of leading a new era.
ไปเจอกับ CM Punk ก็จะเป็น Dream Match อีกหนึ่งแมตช์นะฮะ ที่ปูกันมา ตั้งแต่ Royal Rumble ปีที่แล้วครับ แต่ถ้าไปเจอซีน่าก็จะเป็นการล้างตาจาก WrestleMania นะฮะ ส่วน Randy Orton ก็เช่นกันครับ ถ้าเจอซีน่าก็ rematch จาก Backlash แต่ถ้าเจอ CM Punk ก็จะเป็น2 star ตัวท็อปจากยุค PG นะ ครับวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง
I hope this superstar realizes the opportunity in front of him.
ครับ ซึ่งทั้งคู่ก็เคยเจอ กันใน WrestleMania มา
Beating Randy Orton would be a career highlight for anybody.
แล้วนะครับ มาไม่ว่าจะออกหน้าไหนวันนี้มาลุ้นกันก่อนฮะ
And we're set with the American Nightmare in action.
กรรมการสั่นละครัง
Cody finished his story at WrestleMania in epic fashion.
เลยครับเริ่มปล้ำออตันวิ่งเข้ามาอะไรล่ะ
Now it's time for Rhodes to write his next
วิ่งเข้ามาก็ วืดเลยเจอโคดี้จับ chain wrestling ซะ
great story. Well, the American Nightmare knows about setting off fireworks and making history, but Cody also knows the fight doesn't end there.
ประกันครับโคดี้ดันออ ตัน ไป ตันไม่ติดเชือก ครับ
It starts there.
ทั้งคู่นี้ก็ปูบทกันมา
Cody proudly carries the flag of
ว่า แม้ว่าจะ เป็นพันธมิตรต่อ
WWE's new era,
กันนะฮะ
but he knows the pressure sits on his shoulders to define what that means.
แต่พอถึงคราวต้องเจอออ ตันก็ไม่ยั้งมือ แน่นอนครับ
And in the opposite corner, we see
ตอนนี้โคดี้รวบอยู่
WWE's Apex Predator.
แล้วก็รัดเอวออ ตันฮะ
Expect Orton to go on the attack right out of the gate to gain the upper hand.
รัดไป รัดออ ตัน จับเหวี่ยงมาแล้วก็ side headlock ครับล็อก
We know Randy Orton's a master strategist, but the Viper's almost more dangerous
คอ โคดี้
when he's moving on instinct alone.
ยอมไหมอ่ะผลักออกไป ปลักกันใหม่ครับ
Locking up with one another.
chain wrestling กันต่อ
Getting out and now locking in the side headlock.
ออตันมา side headlock ได้อยู่ฮะ side headlock โคดี้ แล้วก็โคดี้เหวี่ยงเข้าเชือกครับตีเข่าเลย
Oh, right in the solar plexus.
ออตันบอกจุกเลยกระทืบซ้ำอีก แล้วก็ กระทืบแขนฮะ
Oh, man, right to the arm.
โคดี้สปริง เชือกตีลังกาหลัง
Hyperextends elbow.
แล้วก็กดครับ
Hit hard and straight into the pin. Lifts up the shoulder.
1ได้ 1เดียว ครับ
Solid one count, but not there yet.
แหม่เพิ่งเริ่มแมตช์ โคดี้ทำอะไรฮะต่อยออตัน3หมัดแล้วก็จับออตันแบกขึ้นแล้ว ก็
Wait for it with the Alabama Slam.
Alabama Slam ออตัน พลิกขึ้นมาเจอต่อย
And it looked like the competition was set on teaching Orton something there.
อยู่ดีฮะ โคดี้กระแทก หลัง
He'll find a way to counter back, though.
แล้วก็รวบครับ
Corey, Randy Orton's easily a future Hall of Famer.
จับยกขึ้น side effect
That's got to be an intimidating realization for his opponents, right?
เฮ้ย โคดี้เหนือกว่าฮะ ช่วง ต้นแมตช์โคดี้
Absolutely, Cole, but you cannot let that affect your game plan.
เรียกลุก ครับ
If you can get past any sort of doubt, you should find yourself with at least a glimmer of hope against the Apex Predator.
ออตันก็ ลุกก็ลุกวะ อ้าวลุกขึ้นมา แล้วทำอะไรเลยพี่ ลากไป ฮะโคดี้ลากออตันไปพิงกับเชือก หันหลังครับแล้วก็จับขามาเตะโอ้
Oh, striking blow.
โหเตะน้อง ชายครับ
And Rhodes stringing something together now. Yeah, this is how you push past the intimidation and doubt.
โคดี้ขึ้นเชือก ครับ
And uh-oh. Way too...
กระโดดตีลังกาหลัง moonsault อีกหนึ่งรอบแล้วก็กดฮะ
And right into the pin.
1 2 ยังครับแหม่
Uh-oh. Two. Just after two. Just barely, but it counts.
โคดี้ได้เปรียบต่อเนื่องนะครับแล้ว ก็
Ah, heel hook.
เล่นงานเข่าออตันต่องัด ครับ
Look at this.
งัดเข่าออตัน
Oh, that's so painful.
บิดขาฮะ
It's hard to watch, too.
โอ้ยออตันแทบจะไม่ได้สวนเลย reverse ได้แล้ว
Turns it around.
ต่อยไปสัก2 ที
Orton's finally able to slow all those incoming attacks.
อัดด้วยศอกครับแล้วก็เจอโคดี้ถีบคืน
Orton hoping to start a rush of his own with that attack.
อยู่ดี ฮะ แหมโคดี้เขาเหนือชั้นกว่า ไม่รู้ว่าจะชนะเลยหรือ เปล่า
Gotta respect the strategy to work over the arm.
ไม่รู้ว่าออ ตันจะพลิกได้
Orton has the momentum against him here.
ไหมครับ ท้ายแมตช์
Orton needs to return to his instincts.
โคดี้เรียก ลุกครับ เรียกลุกมา
Cody leaping to the top.
สปริงเชือกแล้วก็โคดี้คัตเตอร์
Able to avoid damage with an evasive maneuver.
จั่วลงดิแม่ จะ super Cody Cutter ครับออตันเขา หลบได้
Carefully placed stomp to the arm.
กระทืบแขนฮะแล้วก็ลากคอขึ้นมา โดยแรนดี้ออตันลากไปฮะ ลากไปพิงกับเชือกออตันได้เวลาครับเอา โคดี้ไปพาดเชือก
Randy Orton draping his opponent.
ครับ signature
Here we go.
แล้วก็ DDT
DDT. Randy now for the win.
แล้วก็กดเลยครับนี่ ออตันพลิกได้นะฮะ
Stopping the ref's count at two.
ได้แค่ 2
I am in shock.
โคดี้ยังไม่ยอมนะ
What's it going to take to keep this guy down?
แต่ damage นี่รู้สึกว่าออตันจะมีเยอะกว่าอ้าวแล้ว RKO ดื้อๆเลยครับ
And that may end the American Nightmare.
เฮ้ย พยุงตัวขึ้นมาเฉยๆแล้ว RKO แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยครับโอ้โหเกือบ ไป
Cody Rhodes with a defiant kick out, simply refusing to stay down.
ได้แค่ 2ฮะ โคดี้เขาอึดอยู่ แล้ว
Orton is going at... Uh-oh, this is not going to look pretty.
กระทืบ โดยออตันแล้วก็
Submission being applied.
งัดคอฮะ
Perfectly executed submission hold.
งัดโค ดี้
Locked in deep.
ล็อกคอแล้วก็ล็อกขึ้น
A single leg camel clutch and a great counter.
ไปโคดี้ ดิ้นหลุดครับ ดิ้นหลุดทุบออตัน
He has an answer for Rhodes.
สวนได้ แม่ออตันเอาเจอบล็อกแล้วก็ทุ่มครับ
One answer after another.
โดยโคดี้
Neither competitor giving an inch.
โรส ลอดเชือกไป
He is stalking,
เรียกออตัน ลุกครับ
waiting for his moment to attack.
แล้วก็ springboard dropkick ครับ
Springboard drop kick. The Viper getting measured.
รอจังหวะฮะ ถ้าไม่ตายเลยไหม Cross Rhodes ครับแน่นอน
Cody Rhodes hooks his opponent.
เรียบร้อยครับโอ้โห
Cross Rhodes. Cody Rhodes nailed it.
ออตันไม่ได้ reverse เลย
That might have done it. This could be it.
1 2 ยังครับแม่
Two. Oh, and he just kicked out.
ออตันก็ไม่
Orton can't be happy that he was almost down for the count, and we all know what happens when the Viper's not happy.
ยอมนะ อ้าวโคดี้ moonsault อีกหนึ่งรอบครับ
Rhodes hopes for victory dash for the time being, but you know he won't settle for long.
ทำอะไรต่อ เดิน เป๋ไป เดินเป๋ไปขึ้นเชือกเส้นที่2 ครับ
He's looking lost out there,
แล้วก็เรียกออตันลุก
looking like an easy target.
ออตันบอกเรียกลุกบ่อยจังวะมึนอยู่
Middle rope, missile drop kick.
dropkick อีกหนึ่ง รอบครับ
Hit the target.
โดยโคดี้โรส
Consecutive high-risk maneuvers, and the pace of this match has certainly picked up.
แล้วก็ เสริม แรง กระตุกคอออ ตันโอ้โห
No love lost between these superstars right now, really trying to prove who the better man truly is.
ออตันบอกคอ แทบเคล็ด แล้วก็ต่อยอีกครับ ต่อยซ้ำ
Oh, a nasty stomp to finish it off.
กระทืบอีกรอบ หนึ่ง
Cody's capturing the momentum now.
โคดี้ก็จดจจ้องจ้อง ฮะ
Cody's getting that unstoppable look in his eyes.
ออตันคลานไป คลานไปติดมุมอยู่ตรงนั้น โคดี้จับออตันนั่งครับ
He's placed into a precarious position.
แล้วก็ต่อย
Ooh.
เอา เจอถีบคืน
Randy Orton gets it back.
นี่แล้วก็ clothesline ไม่โดน ครับโคดี้พลังหลบหลีกเกินร้อย
Rhodes gets out of dodge. Big forearm.
ชาร์จถ้าไม่ตายแล้ว เอาเจอ
High level ability being shown with each of these counters.
ศอกกระแทก ฮะ จะใส่ Cross Rhodes ใช่ไหมเมื่อกี้ออตันเหวี่ยง
Just like that,
ตก เวทีไปแล้วก็ตามอย่าง
sent out of the ring.
ไวครับ
Gets out of the ring. What's going to happen now?
กระทืบซ้ำ แหม นี่ตำแหน่งราชาของจริงต้อง
Carefully placed stomp to the arm.
เป็นของฉัน
Action spilling toward us.
เล็งจังหวะฮะแล้ว
This is probably a good time to take our things
ก็ทิ้งเข่าโอ้ย
and go.
เต็มหน้าผากเลย พลิกโคดี้ครับออตันเล่นงานต่อโคดี้ reverse ได้เหวี่ยง ขาไป
Manages to reverse it.
แล้วก็เอาแขนไปฟาดกับพื้นครับ
The arm getting pummeled.
โอ้โหกินกันไม่ลงเลยคู่นี้อ่ะตัดขาฮะ
And he retaliates.
เฮ้ย สวนกันไปสวนกันมาครับโคดี้โดนเหวี่ยงหัวทิ่มไป กรรมการนับ4แล้ว ออตันตามมาเล่นงานต่อฮะกระทืบซ้ำ ทิ้ง ศอกไม่
Oh, this gets reversed on Randy.
โดนอีก โคดี้พลิกตัวได้ฮะโคดี้ไป clothesline เจอออตัน
Ducked underneath.
German suplex ครับ
Instead, what a German suplex.
โอ้โหเขา reverse กันโคตร
In danger of being counted out.
ดีอ่ะ
Now's the time to get back to the ring.
เอากรรมการนับถึงไหนวะ8แล้วครับออตันเพิ่งสกัดจุดฮะ
This is a way to incapacitate every inch of your opponent,
กระทืบซ้ำ กระทืบเฮ้ย 8แล้วพี่
slowly, methodically, and painfully.
9ไหม โอ้โหกระทืบครับเอา
One
9แล้วฮะโค
after another.
ดี้เอาออตันกลับขึ้นบนเวทีครับโคดี้ไม่ลุก
Now bringing the fight back into the ring.
10อ้าวออตัน ชนะเลย
Randy Orton wins.
เฮ้ยชนะเขาเอาครับแหม่ไม่ได้ครับมันต้อง rematch นะฮะเรารักษามาตรฐานการเขาเอาไว้ตั้งแต่คู่เจปะทะโคดี้เพราะฉะนั้น ต้องเริ่ม ใหม่ฮะ
With Cody Rhodes, there's a resilience there that you just don't always see these days.
มันต้องชนะกันด้วยฝีมือดิ พี่ออตันเข้าไป clothesline โค
A fortitude that keeps him going, even if it's not always in his best interest.
ดี้ ตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาแล้ว ก็มา chain wrestling กันต่อครับ
Cody will always keep fighting no matter what.
แม่
The problem is,
กะจะ อาศัยเขาเอาเพื่อเป็น King of the Ring แบบนี้มันไม่สม
sometimes he'll keep fighting
ศักดิ์ศรีครับ
even when his body doesn't want to.
กรรมการมาแยกทั้งคู่ออกจากกัน
An admirable quality to have, but also a dangerous one.
แล้วก็มา chain wrestling กัน ใหม่
The Rhodes will always say he fights more with his heart than his mind.
ปะกันอีกรอบนึง งัดกันไปฮะ
But in this jungle, there's an apex predator ready to play on your most crippling insecurities and your most debilitating fears.
งัดกันไป โคดี้ก็ยังดันได้อยู่ดี ครับ กรรมการบอกกูแยก 2ทีแล้วนะ แก 2 คนเนี่ยเฮ้ยสู้กันดีๆหน่อยอ่ะโคดี้จะทำอะไรฮะ
Then Orton strikes.
ออตันจับยก ขึ้น suplex
Randy Orton enters every match with a supreme confidence, and rightfully so.
เอาเจอเตะ คืนครับ
The serpentine look into the Viper's stare means someone will suffer.
โคดี้ก็ไม่ยอม อ่ะแล้วโคดี้ก็มา chain wrestling ต่อรอบที่ 3 เฮ้ย ชอบกันนักเหรอ
Demonstrating power here, able to drive the opposition to the ropes.
งัดกัน ฮะออตัน ดันมาติดเชือกบ้าง เมื่อกี้โคดี้ดันได้2รอบนะฮะ กรรมการมาแยกรอบที่3แล้วบอกว่า ไงออตัน
There's some power behind that punch.
ต่อยครับ แล้วออตันจับ โคดี้แบก
Gets lifted into position.
slam
Randy Orton looking to finish this one up.
ไป ดื้อๆฮะแล้วก็กดมา
Raises the shoulder.
1ได้แค่ 1
Seems a little too early in this match to go for the pin.
แม่ออตันเขารีบเหลือเกินนะ ทุบหลัง
Strong right forearm.
ลากโคดี้ไปพิงกับเชือกฮะ แล้วก็จับมา ยกขึ้น
Hoisted up.
back suplex
Back suplex. And Rhodes able to reverse that.
เอาเจอเตะคืน อีกรอบฮะโคดี้อาศัยลูก reverse ครับ ต่อยแล้วก็จับออตัน suplex คืน
Brain Buster. You got to wonder how much damage has been inflicted after a brainbuster like that.
นี่ suplex กันไป suplex กันมาฮะโคดี้ springboard ตีลังกาหลัง เล่นงานออตันลุกขึ้นอย่างไวอ่ะ โอ้ย เอาไปพิง เชือกครับเจอเสยตกเวที
Cody Rhodes' ability to face adversity is a large part of what makes him such a beloved WWE superstar.
โคดี้ตามครับ ตามมา กระทืบซ้ำ
Without a doubt, Cole, no one steps up to the challenge like the American Nightmare.
แล้วก็ กระทืบฮะเข่ากระแทก
Night in, night out, Cody gets right up in the face of adversity and does everything he can to push past it.
เอาแขน มากระทืบ แขนครับ เฮ้ย อย่า เขาเอาอีกนะแมตช์นี้
Tonight will most likely be no different.
ถ้าเขาเอาแล้วก็ตามนั้นเลยฮะ แม่พอดีว่า
Uh-oh, way too up
ผู้บรรยายคอแห้งครับโคดี้ moonsault เล่นงานอีกหนึ่งรอบ
through the air and connects. From ring post to ringside, risking it all paid off.
จากบนเวทีนะฮะ ลงมาเล่นงานออ ตันแล้วก็ลากคอขึ้นมา โคดี้ เหวี่ยงออตันกลับขึ้นบนเวทีครับ
Whip back into the ring.
แล้วก็พลิกศพ
Pin, shoulders are down. But is it enough?
กดครับ1 2 ได้แค่
Just gets the shoulder up.
2 ฮะ
Very close.
แหมโคดี้บอก
Fatigue clearly setting in.
ทำไมไม่นับเร็วๆล่ะกรรมการ
Big forearm.
ตำแหน่ง King of the Ring ก็เป็นของผมครับโคดี้ลากออ ตันไปเจอ
He's in a bad way, but still has something left in the tank.
ศอกกระแทกฮะ ออตันไม่ยอมให้ลาก แล้วก็ทำอะไรฮะยืนจ้องอยู่นั่นแหละออตันเอาขา
Probably not going to wake for a couple hundred years, Byron.
มา แล้วก็บิด ครับเป็น
You know why?
submission ฮะ
Because the Billy Goat's curse is in effect. Oh, I can't stand this move.
ล็อก
Hi, Cole.
ทรมานโคดี้ครับ
Eyes this one over,
งัดเอว
and he decides to let Let his opponent out of the hold.
เอางัดไปงัดมา เมื่อยเฉย
Might have felt like he was losing a grip and didn't want the opposition to counter out.
โค ดี้กลิ้งลงฮะออ ตันขึ้นเชือก
From way up.
โคดี้กลับขึ้นมาบนเวทีแล้วออตันกระโดดทุบครับนี่
Down. These attacks are starting to impact him.
โคดี้ก็ ยืนอ่อยให้ทุบนะ แล้วก็ออ ตันเหวี่ยงโคดี้เข้าเชือก
Yeah, as Orton was putting his precision to work there.
ครับจับ Power Slam
Blink and you miss it.
นี่ปัด มือด้วยกด
Power slam by Orton.
เลย
This could do it.
1 2 เอาได้แค่
You have to think this battle is starting to weigh down on him.
1ครับเอาได้2เห รอ แม่กรรมการนับ1แก่ๆฮะ clothesline ครับ
And just that quick, the Viper can turn the tides of this matchup.
โคดี้โดน clothesline clothesline หลบได้หันมา snap Power Slam
Power slam by Orton.
แล้วออตันก็สกัดจุดต่อครับ โอ้ โหพี่แกเล่นเป็น combo เลย
This right here is vintage Randy Orton stomp.
กระทืบครับ สกัด จุด
Picking his spot.
แล้วก็กระทืบหน้า
Randy now for the win.
กดครับ แม่นึกว่าจะต่อด้วย RKO กดก่อน 2 ยังครับ
No, he gets the shoulder up. And you got to think he's just one final blow away from not kicking out next time.
ได้แค่ 2 ออตันรอ จังหวะฮะ แม่ตาม step จริงๆพี่แย้ RKO เรียบร้อยเลย
Might take it here.
แล้วกดเลยฮะ
Cover.
ได้ไหม1 2 ยัง
Two count. Oh, kicks out, kicks out.
ครับแม่
The never-ending fight in Cody Rhodes.
ออตันบอกกูงัดมาทุกท่าแล้วเนี่ย
Absolutely. And here we go.
ออตัน แล้วก็ armbar ครับ
Locked in. It's locked in.
ล็อกแขน โคดี้ฮะ
And here we go. Locked in. Cross armbar again.
ล็อก
And you can see the arm getting absolutely wrenched.
ยอมไหม เอางัดละงั
And he has to tap.
ดแขนเอาโคดี้ยอมครับ โอ้โหยังไงก็เป็นออตันอยู่ดีฮะ
Had to do it or risk serious injury.
ไม่ว่าจะเป็นรอบแรกเขาเอานะครับ รอบ2 tap out แหมเป็นออตันครับ ชนะตำแหน่ง King of the Ring ในการทำนายผลของเรานะครับ เฮ้ย แล้วเชือกเวทีทำไมเป็นอย่างนั้น
Standing tall here tonight. The Viper struck hard and captured his prey.
แหม ก็ประมาณนี้แล้วกันฮะสำหรับ
Orton's proving he's still at the top of the food chain.
คอนเทนต์ทำนายผลนะ แมตช์จริงเราก็ไปดูกันได้ใน Night of Champion 2025 นะครับ วันเวลาอาจเปลี่ยนไปนะ ก็ต้องรอติดตามสถานการณ์กันดีๆนะครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่แมตช์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ